ไข่ดำ ไข่ดำ
เมนูผัวฮักผัวหลง
เฮ้ยไอ้น้อย เบ็ดนม ผมมีบางอย่างแบบ อยากจะบอกทุกคนนะครับทริปนี้ผมรู้สึกเหมือนผมอกหักเลยเว้ย โอ้มาแล้วยี่สก แต่ไม่ใช่เป็นปลาดุกรัสเซีย สวยงาม ไข่ดำ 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 ไข่ดำ
โอ้ น้ำไหล น้ำไหล
เต้นแล้วของของมึงเนี่ย
ไข่ดำ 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 สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทั้งบ้านใกล้แดนกรุงทั้งบ้านทุ่งแดนไกลนะครับก็ทริปนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวยังอ่างเก็บน้ำแม่เลียงอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางนะครับผมทริปนี้ผมกลับมาตามหาไอ้ไข่ดำนะครับหลังจากที่หลายคนคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะมากนะครับผมว่าคิดถึงไข่ดำเนาะทริปนี้ผมมีของขวัญอะบางอย่างที่ผมเตรียมมาจากบ้านนะครับเพื่อเอามาให้ไข่ดำไม่รู้ว่าทริปนี้มันจะมาหาพวกเราหรือเปล่านะครับอยู่กับผมให้จบคลิปนี้นะครับดูว่าไข่ดำจะมาหาผมวันไหนนะครับเพราะว่าในทริปนี้ผมจะมาอยู่ที่นี่นะครับ3วัน2คืนก็มาลุ้นกันครับว่าเจ้าไข่ดำจะได้ของขวัญจากผมที่ผมตั้งใจเตรียมมาจากบ้านหรือเปล่าแล้วก็ทริปนี้เนี่ยเราตะลุย on tour กันยาวนานมากๆนะครับผมมากับครอบครัวฟิชชิ่งโมชินะครับผมไปก็เดี๋ยวไปหาฟิชชิ่งโมชิกันครับไปสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ทริปนี้พาครอบครัวฟิชชิ่งโมชิมาเที่ยวยังอ่างเก็บน้ำแม่เลียงครั้งแรก
ตัวแรกครับตัวแรก ประสบการณ์ตัวแรกเลยครับในทริปนี้ไอ้นูได้ปลามาแอวครับไอ้นูบอกว่ามันมี ปลาสัตว์ประหลาดที่ได้ชื่อว่าหนึ่งเดียวในใต้ล่าที่ฮ้องว่ายี่สกไทย
อย่า
นะนี่แหละเป้าหมายหลักของเราเลยครับนะ
ถ้าได้ยี่สกไทยนี่
ถือว่าคุณ
ยกนิ้วให้เลยยอม
สุดยอดนะ ครับ
ทีมนี้ก็ทีมงานโมชินะครับก็จะมาตกหน้าดินเป็นหลักเลยนะครับผมก็สามารถติดตามรับชมได้ในช่องของฟิชชิ่งโมชินะครับทริปนี้เราจะมาใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ทั้งหมด3วัน2คืนนะครับก็มาลุ้นกันนะครับผม
ครับผมหน้าดินเลย เตรียมตัวแล้วเตรียมตัวแล้วเราต้องเวยก่อนนะเดี๋ยวให้นุลงเบ็ดนะ
และทีมนี้ผมก็มีเหยื่อเด็ดนะเดี๋ยวมาตามลุ้นนี้ครับ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์ในการตกชิงหลิวเรียบร้อยแล้วนะครับใครอยากดูหน้าดินสามารถไปดูได้ในช่องของ อ้ายน้อยฟิชชิ่งโมชินะครับวันนี้ผมจะตกเป็นระยะ 3.6 กับ 2.7 นะครับจากครั้งที่แล้วที่เราเคยมาเนี่ยน้ำมันลึกมากๆนะทุกคนแต่สันนิษฐานว่าตอนนี้ <laughs> คือเราไปตก แนวเขาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมมีเหยื่อที่กำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียลในตอนนี้นะครับผมนี่ เหยื่อตกปลาบันโจนะครับผมก็สามารถผสมน้ำตกได้เลยนะครับเหมาะกับปลาเก็ตทุกชนิดนะครับด้วยสูตรลับบันโจสำหรับงานชิงหลิวสปิวนะครับสามารถผสมน้ำตกได้เลยนะครับสำหรับเหยื่อบันโจก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันว่าบันโจจะโอ้โหจริงหรือเปล่านะครับผมมาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม เงียบคมเกินฮะท่านผู้ชมนี่ นะครับ บันโจ กลิ่นจะออกแบบหอมละมุนนะครับผม ผมจะผสมเป็นแบบผงนะครับ เพื่อดึงปลาเข้ามาก่อนนะจ๊ะผมจะแบ่งชุดหนึ่งเป็นผงนะครับเพื่อดึงฝูงชุดหนึ่งก็คือเป็นเม็ดเพื่อตกนะครับมาเดี๋ยวไปชมผลงานเหยื่อบรรโจกัน ลุย รุดมือ โอเคตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเย็นแล้วนะครับชิงหลิวเราก็อ่อยไว้เดี๋ยวเราหวังผลวันพรุ่งนี้นะครับก็เพื่อให้ปลาเข้านะครับดูบรรยากาศนะครับ นี้มีแม่ครัวนะครับผมเมนูอะไรฮะ
วันนี้แกงอ่อมไก่เจ้า
อียะสบายแล้วทริปนี้บ่ต้องได้ทำ ไอ้น้อยก็อยู่ทางนี้นะครับผมลุ้นหน้าดินกันนะครับ บรรยากาศ
บรรยากาศสุดยอดครับ
นี่
น้องผัก ตอนนี้แค่มานั่งดูอีก
ฟินแล้วนะ
คิดถึงแฟนเก่าเลยอ่ะ
ฮะ
ฮะไปจังซ่า
<laughs> ชื่ออย่าง
ฮะ
ชื่ออย่าง
เฮ้ยอันเรื่องนี้บอกมาได้ครับนะ
อ๋อบอกได้นะ
บอกได้แต่งเต้ากำลังเดียวเบื้อแมลงเราสองคนมันได้กี่เข้ากันนะ
บัจเจสมชายเนาะ
อ้าวใจว่าไปลุย
<laughs> โอเคบรรยากาศครับผมสวยงาม มาเดี๋ยวตีหน้าดินกับไอ้น้อยสักกำ
กินมันจะ
นะครับหน้าดิน สามารถผสมเหยื่อบรรโจได้นะครับผม จัดไปบรรโจโอ้โหกุ๊กกุ๊กสามารถผสมหน้าดินได้ เหลียวสปิวนะฮะ3 2 1หลังแรกครับผม
สวยงามครับ มาแค่นั้น ไม่เกาะทำไมไม่เกาะถึงเอาไฟมาแจ้งเนี่ยลูก
โอเคครับผมสำหรับวันแรกนะครับเรามากันก็เย็นแล้วตอนนี้เข้าสู่ช่วงมืดของวันที่1แล้วนะครับผมเราหวังผลกันพรุ่งนี้ซะมากกว่านะครับตอนนี้ผมก็ตีหน้าดินไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมากินข้าวก็ครัวโมชินะครับผมเมนูอะไรเหรอ
แกงอ่อมไก่
งำขึ้นก่อน
แกงอ่อมไก่ป่ะลุย
เราทำสำเร็จแล้วครับนะยี่สกไทยครับไปกลับบ้าน
ก็สองทุ่นตอนกลางคืนกันนะครับทุกคน แม่งตัดไม้ตั้งแต่มืดเลยนะตอนนี้มันยังไม่หยุดเลยนะทุกคนมันแอบตัดไม้เว้ย เสียบรรยากาศหมดกลางคืนปลาก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวตามรุ้นกัน โอเคก็หลังจากกินข้าวเสร็จผมก็พาทุกคนไป2ทุ่นนะครับก็ตกมาตอนนี้3 ทุ่มแล้วนะครับวันนี้ก็สบายๆนะครับเราก็บอมอาหารไปพรุ่งนี้น่าจะบันเทิงนะครับผมสำหรับคืนนี้ก็ไข่ดำยังไม่มาหาพวกเราเลยนะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะมาหรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะตะโกนหามันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคืนนี้ก็ เราจะพักผ่อนกันเตรียมตัวลุยกันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ต้องเป็นวันที่ดีแน่ๆแล้วก็หวังว่าเราจะตามหาปลายี่สกไทยเจอในทริปนี้นะครับผมก็มาลุ้นกันนะครับสำหรับคืนนี้ก็โอเค ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ นะโม
ใส่เข้าไปใส่คาถาเข้าไป
นะโม
พูดกันมาแข่งเลย
หญิงรักไฟหัวในเต็นท์ให้ก็แบบ สวัสดีครับผม เช้าวันที่2นะครับวันนี้หวังว่าจะเป็นวันที่ดีของพวกเราเนาะปลาน่าจะเข้านะครับสำหรับวันที่2เนาะเพราะว่าเราลงอาหารไปตั้งแต่เมื่อวานละนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันสำหรับเช้านี้ก็เรายังไม่เจอไข่ดำเนาะไม่รู้ว่ามันจะมาหาเราเมื่อไหร่นะไข่ดำ
เสียงดังเลย
ฮะตกใจอ่ะ ตามลุ้นอยู่เป็นเพื่อนผมนะฮะคลิปนี้ดูว่าไข่ดำจะได้ของขวัญที่ผมเตรียมมาหรือเปล่านะครับผม
ถ่ายไปแล้วเนาะ
ไปลุยครับผม ไป ลุยงานชิงหลิวกัน ไปลุยครับผมบรรโจ โอ้โหก๊กก๊ก เม็ดหนึ่ง ผงหนึ่ง ลุย บรรยากาศโคตรดี ตอนนี้ไอ้น้อยก็ ใจลุ่มๆดอนๆนะฮะทุกคนนะ <laughs> วิเคราะห์ไปเรื่อยเลยฮะตอนนี้ <laughs> ตามลุ้นกันครับผมสู้ๆนะ
จะพยายามครับผม กันเดิมไม่นู่นนะ
ปะปกฮะได้เฮ้ย มาแล้วครับปลาตัวแรกแก้มช้ำ เฮ้ยปลากินปลากินปลากินเริ่มแล้วเว้ย มาว่ะ เฮ้ย เริ่มแล้วเวลามันมาละเวลามันมาละ บัดแต่งเต้าผู้ฟ้าขนมเยอะแล้วครับ เด นวลจันทร์แน่นอน
2 โมงแล้ว
ฮะบ่าย 2แล้วเหรอ
2 โมงแล้ว
7K ก็ชิงหลิวปลาไม่เข้าเท่าไหร่นะครับแต่หน้าดินตีไปก็ของผมเข้าอยู่2ตัวเนาะ ประมาณนี้
เฮ้ยช็อตผมเดียวมันจะมาแหมเนี่ยยี่ซกไทยกันตัวนะ
ลุยกันต่อครับตอนนี้ก็ยังไม่เห็นวี่แววไข่ดำเลยเนาะ
ตะกี้มาล้มมีไหนล่ะแต่แกมันใช่ไข่ดำสักกำอ่ะ
ไม่ใช่ไข่ดำเลย ไข่ดำ โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวผมจะให้บะแตงเต้าผู้เฝ้าขนมนะครับโชว์ลีลาการทำอาหารให้พวกเรากินนะครับผมวันนี้เมนูอะไรดี
วันนี้ป้าเต้าจะทำไข่คั่วใส่ปลาส้มเจ้า
โอเคจัดไปครับผมมาเดี๋ยวมาดูลีลาแม่บ้านโมชิกันนะครับผม
อร่อยแน่นอน <laughs> ตอนนี้ก็ถึงช่วงแมลงแล้วจ้ะเดี๋ยวเราเริ่มทำกับข้าวกันเลยเนาะ พอเราใส่พริกกับกระเทียมเข้าไปแล้วเราก็มาตอกไข่ใส่นะเจ้า แล้วเราก็คั่วไข่ให้มันแหลวเลยนะเจ้า คั่วไปเรื่อยๆเจ้า พอไข่มันเริ่มสุกแล้วก็เราก็เอา ปลาส้มเข้าใส่เลยนะเจ้า กำนี้เราก็ใส่ผงนัวเจ้า ถ้าใส่อันนี้นักๆมันตึงลำเจ้า <laughs> พอใส่ผงนัวอย่างก็ ปรุงเครื่องอย่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า นี่เสร็จไปตี้เรียบร้อยแล้วเจ้าเมนูผัวฮักผัวหลง
ไปครับผมเล่นน้ำกัน
มันเมินฮะได้มาเล่น ลูก จับโอ้แล้วตัวนี้เป็นหาดปลาหนองนะ
เห็นชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เต้ามาครับเต้ามา นวลจันทร์แน่ๆเลย อุ้ยตะเพียน อุ้ยตะเพียนใหญ่
อุ้ยอันนี้ตะเพียนเบอร์เลย
มาแล้วครับ ปลาบูเว้ย ไซส์งาม กูจะเอาไปย่าง อะไรอุ้ยเหี้ยครบมือฉัน โอเคครับผมทุกคนก็เข้าสู่ช่วงคืนวันที่2นะครับอากาศตอนนี้ก็เย็นลงเรื่อยๆนะครับผมแต่ที่นี่บรรยากาศดีนะฟิลดีไม่หนาวเกินไปนะครับอากาศกำลังดีนะครับปลาไม่เข้าชิงหลิวสักเท่าไหร่นะครับหน้าดินก็พอได้สนุกเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเหมือนที่หลายๆคนคอมเมนต์มานะครับอยากให้ผมพาไอ้น้อยโมชิมาตกหน้าดินยังอ่างเก็บน้ำแม่เลียงนะครับที่นี่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เรามาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับใช้ชีวิตร่วมกันทำอาหารทำกับข้าวร่วมกันนะครับเป็นทริปที่มีความสุขดีนะครับสำหรับคืนนี้ก็เดี๋ยวเราตกปลาต่อครับผมตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นวี่แววของ ไข่ดำเลยนะ มันน่าจะมาคืนนี้เนาะมันต้องมาคืนนี้ตามลุ้นกันครับผมทุกคนโอเคครับผมทุกคนก็สำหรับคืนนี้ก็เป็นคืนที่2ของการมาใช้ชีวิตอยู่ที่อ่างเก็บน้ำแม่เลียงนะครับคืนนี้ตกหลิวไปก็มีอาการบ้างไม่มีอาการบ้างนะครับไม่เท่าไหร่เนาะปลาไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะอากาศดีทุกอย่างดีมีเพื่อนที่ดีนะครับก็หวังว่าพรุ่งนี้ปลาจะดีด้วยนะฮะสำหรับคืนนี้ผมเองก็จะขอตัวนอนหลับพักผ่อนนะครับพรุ่งนี้เช้าลุยกันต่อนะครับผมพรุ่งนี้เช้าอาจจะไปเป็นเวพวกหน้าดินหลิวไม่เข้าเลยโอเคเจอกันพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับ ก็สวัสดีเช้าวันที่3นะครับผมเป็นเช้าวันที่3ของทริปนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆที่ยังอยู่กับผมมาถึงตอนนี้นะครับทุกคนมีความหมายกับผมมากนะฮะสำหรับเช้านี้ก็เพื่อนๆนักตกปลานะเต็มเลยนะครับเป็นวันอาทิตย์เนาะคนเข้าตกปลากันเต็มทุกหมายเลยนะครับ อากาศในยามเช้าวันนี้ก็สุดยอดอากาศดีมากๆนะครับไม่หนาวเกินไปเนาะอากาศกำลังดีแบบเย็นสบายนะฮะและเช้านี้ไข่ดำก็ยังไม่มาหาพวกเราเนาะไม่รู้ว่าทริปนี้มันไปอยู่กับ เพื่อนๆนักตกปลากลุ่มไหน <laughs> ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าวันสุดท้ายนี้เราจะเจอเจ้าไข่ดำหรือเปล่านะครับตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไปเดี๋ยวเช้านี้เราไปลุยกันเลยครับผม มาแล้วครับปลาตัวแรก โอ้ เหยื่อดีจริงๆครับมาโจ ยกเลยยกเลย ว้า ลูกมากับมาเยอะของฮาฮัมแล้ว ไก่ โอ้ตะเพียนสวยงาม อุ้ยสุดเลย Good morning ครับนะ
สวัสดียามเช้าครับ ยามเช้านี้ต้องขอยืมกำไมเอกยามเช้านี้ ไอ้นุเข้ามาตีหน้าดินก่อนครับ
นี่
แตกแล้วหนึ่งตัวอู้ตะเพียน ไซส์สวยเลยไซส์งามเลย
สวยงามสวยงามสวยงาม
นั่น มาแล้ว
จอมใกล้มาตั้งเมิน มากินไข่ กว่าจะหูคิงอ้ออ้อยบันโจโอ้โหเอาเรื่องครับ ยี่สกก็กินนะ ยอกอ่ะมีแค่นั้นน่ะ ตึงละ บึกเรียบร้อยครับนะ โอ้มันกินหลังที่ผมปั้นแล้วนะเนี่ย โอ้โหเช้านี้ครับ ขว้างสามหลังกินสามหลังเลยครับ มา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  มาครับมาครับนะมาครับนะ
เป็นไฮไลท์หน่อยกันเนี่ย
อุสปะเฮ มาแล้วครับผมหน้าดินที่ผมตีไปเมื่อเช้านะสามหลังกินสามหลังเลย
กินครบถึงสามหลังเลย
อียะ นวลจันทร์ไซงามโอเค
ว้า
โอ้ยมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว <laughs> ขว้างไปประเดี๋ยวนี้กินอีกแล้วครับ โอ้ได้ลูกปล่อยถึงนี่มันคือเขา ตะเพียนไซส์งามๆครับนะ นี่ครับหน้าดินเพิ่งตีไปเมื่อกี้ <laughs> กินเลยนี่อาหารบรรโจนะครับผม หน้าดินก็ได้จิงหลิวก็ดี สุดยอด
เราก็มักไปคืนที่มันส้มบูดจน จาเลยอะ
แต่ว่าแต่จ้องเจ้งบักกลางนะเดี๋ยวนะเอ้า
มีอาการแล้ว
โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะฮะลมแบบลมแรงมากนะครับจิงหลิวตกไม่ไหวนะมาเดี๋ยวผมจะมาทำเมนูกุ้ง แบบคนจีนนะทุกคนแล้วก็มีกุ้งตัวหนึ่งนะผมว่าไม่มีใครเคยเห็นแน่นอนเดี๋ยวมาดูกันนี่นะครับทุกคนนี่คือกุ้งไซส์ปกตินะนี่ผมเจอบอสมันด้วยโคตรใหญ่เดี๋ยวผมจะทำเมนูแบบคนจีนนะไปลุย มา เรียบร้อยครับผมเมนู กุ้งคั่ว อะไร เหยื่อ
เชโด โอ้
จัดไปครับเหยื่อ เอาพี่เอาตัวใหญ่เลยตัวใหญ่ตัวใหญ่เลย มือเลย
มืออ่ะไม่ครับนะเมนูอย่างวะ
กุ้ง
ขนาดเมนูยังคือบอกเลย นะผมจะเป็นเหยื่อลองจิ้มดูนะผมจะรู้ตองก่อน ถ้าจะของดีนะมันต้องกินคู่กับผัก
บอกรสชาติเด้อเนอะ
ได้ นี่ครับนะ
หมับ
เฮ้ย
ไปได้
เฮ้ย
ฮะ
ถ้ามันเล่น
เฮ้ยได้เหรอ
ล้ำ
เต็มสิบได้
ถ้ากุ้งหนักกว่านี้หน่อย เต็ม10หรอ
เฮ้ยล้ำอยู่
80 มันน้อยไปหน่อย ถ้านั่งไอ้10เต็ม10อะ
อียา
ถ้ามันเล่นไหมครับนะล้ำนะ
เฮ้ยได้อยู่เนอะเฮ้ยได้นะ
ได้อันนี้ได้อันนี้ได้ล้ำด้วย ผมว่าล้ำ
อุ้ยได้8 คะแนน
ถ้า8 คะแนนครับอย่างเท่าไหร่จากข้าวครัวโมจิ จิ้มอาหารมานัก อันนี้ล้ำ
โอ้น้อย
อร่อยเฉย
ฝีมือครับน้องๆ
อร่อย แม่นละ ไข่สีดำเนี่ย
เฮ้ยไข่ดำ ไข่ดำ ไข่ดำ เฮ้ย ไข่ดำอยู่บนเรือ เฮ้ยทุกคน ไอ้ไข่ดำมันนั่งเรือไปกับ เจ้าของมานะโอ้โห พระเอกตามหาตัวยากจริงๆครับผมนั่งเรือไปเที่ยวน่าจะไปเที่ยวป่าด้านไหนนู่นนะ โอ้โหไข่ดำไม่มาหากันเลย ผมมีบางอย่างแบบ อยากจะบอกทุกคนนะครับทริปนี้ผมรู้สึกเหมือนผมอกหักเลยเว้ย คือ <laughs> เรารอไข่ดำอ่ะมาทั้งหมด3วันนะครับวันนี้เป็นวันที่3เป็นวันสุดท้ายแล้วผมก็เห็นมันแบบ นั่งเรือกับเจ้าของมันอะ ผ่านไป <laughs> แล้วเรียกมันก็ไม่ได้ยินมันก็แบบเมินนะครับ รู้สึกเหมือนตอนเป็นวัยรุ่นเลยรู้สึกเหมือนอกหักแบบว่า เห็นคนที่เรารักผ่านไปแต่เราทำอะไรก็ไม่ได้นะฮะนึกถึงวันเวลาที่เคย ทำกิจกรรมร่วมกับมัน นึกถึงวันเวลาที่เคยอยู่กับมันนะครับ มันก็นอนเฝ้าผมมาตั้งหลายทริปนะครับทริปนี้ไม่เจอมันทุกคน ป่ะเดี๋ยวบ่ายนี้เราจะไปลุยหน้าดินกันครับผมป่ะลุยกันต่อ I see one day and you be my heart. แล้วเด้อ นะโม
<laughs> เนี่ยน้ำมันนี่เห็นขวดนึงอันนี้น้ำกินนะ
เอาเลยของกูแบนอะ
เฮ้ยไอ้น้อย เบ็ดนม
เดี๋ยวไปแล้ว
อ้าว เจ๊กอะคนละตัว
นี่กะ ของผมอยู่เพก่อนนะ ไอ้หนู
ว่าอย่าวัดแล้วนะ
มันโก้งขนาดเลยกะ กันไหนกันไหนกันไหน
ผมเองผมเองผมเอง
ไป
ผมเอง
ไปไปไปกันไหนกันไหนเฮ้ยใส่ ใส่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 
ตึกอือ
เนี่ยมันต้องวัดอย่างนี้
เอากระดิ่ง
วัดป่า
จริงๆบ่ต้องแต่งฝั่งก็ได้ครับ ถ้าถามผมนะ
ให้ลงอย่างก็ลง
ก็แค่ทำว่า โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นปลารวมของทริปนี้นะครับ ก็เป็นทั้งหน้าดินแล้วก็ชิงหลิวนะครับ หน้าดินเนี่ยเข้าจัดมากนะครับผมนี่ ผลงานอาหารบันโจนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับ ตามเพจที่ผมแปะไว้ให้ได้เลยนะครับผม ใครยังไม่ได้ลองนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับผม บันโจโอ้โห เอาเรื่อง เฮ้ยซุปเปอร์เฮ้ยจะออกแล้ว
ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน